าเป็นต้นไปก็จะเปิดให้มีการลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟส 2สำหรับคนที่ไม่เคยใช้สิทธิ์มาก่อนและต้องการจะใช้สิทธิ์นะครับถือเป็นรายใหม่ซึ่งภาครัฐก็จะรับเพิ่มอีก5ล้านคนเพื่อใช้สิทธิ์ในวงเงินคนละ 3,500 บาทนะครับเป็นการแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน หลายท่านสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับคุณสมบัติหรือว่ากติกาของผู้ที่มีสิทธิ์จะลงทะเบียนเพื่อใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส 2ซึ่งตามข้อมูลหลักๆนะครับผู้มีสิทธิ์ลงทะเบียนก็จะต้องเป็นคนไทยนะครับมีบัตรประชาชนอายุ 18 ปีขึ้นไปในวันลงทะเบียน และต้องไม่ใช่ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนนะครับเพราะว่าคนที่มีบัตรคนจนนั้นทางภาครัฐนั้นให้ความช่วยเหลือในมาตรการอื่นควบคู่กันไปแล้วนะครับก็จะมีการแบ่งกลุ่มกับคนที่จะใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะครับเพราะฉะนั้นคนที่มีบัตรคนจนก็ไม่สามารถลงทะเบียนใช้สิทธิ์คนละครึ่งได้นะครับต่อมาก็คือต้องเป็นคนที่ไม่ใช่คนที่เคยใช้สิทธิ์คนละครึ่งในเฟสที่1มาก่อนนะครับเพราะว่าคนละครึ่งเฟสที่1รายเดิม10ล้านคนนั้นเดี๋ยวท่านต้องไปกดปุ่มเพื่อใช้สิทธิ์ต่ออีกส่วนหนึ่งในแอปเป๋าตังนะครับเป็นคนละส่วนกับการลงทะเบียนใหม่ในวันที่16ธันวาคมนี้ ส่วนคนที่เคยลงทะเบียนคนละครึ่งในเฟสที่1มาแล้วแต่ว่าลงทะเบียนไม่สำเร็จลงทะเบียนไม่ผ่านนะครับหรือว่ายังไม่มีข้อความตอบรับว่าลงทะเบียนสำเร็จนะครับท่านก็มีสิทธิ์ลงทะเบียนใช้สิทธิ์คนละครึ่งเฟส 2ในวันที่16ธันวาคมนี้ รวมถึงผู้ที่เคยลงทะเบียนคนละครึ่งเฟส 1สำเร็จแล้วแต่ท่านถูกตัดสิทธิ์เนื่องจากไม่ได้ใช้สิทธิ์ครั้งแรกภายใน14วันหลังจากที่ได้รับสิทธิ์นะครับท่านก็มีสิทธิ์มีโอกาสกลับมาลงทะเบียนเพื่อขอใช้สิทธิ์ในคนละครึ่งเฟส 2วันที่16ธันวาคมนี้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเตรียมตัวไว้เลยนะครับ16ธันวาคมนี้6โมงเช้าเป็นต้นไปเจอกันที่เว็บไซต์คนละครึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สำหรับการลงทะเบียนไว้ที่โพสต์คลิปตัวนี้นะครับเพื่อที่ท่านจะกดเข้าไปลงทะเบียนได้สะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่งการลงทะเบียนนั้นท่านสามารถให้เพื่อนให้ญาติพี่น้องให้ลูกหลานนะครับหรือว่าคนที่ไว้ใจได้ลงทะเบียนให้ท่านได้นะครับแต่ท่านต้องนั่งอยู่ด้วยนะครับเพราะต้องใช้ เลขบัตรประชาชน 13 หลักของท่านนะครับ ต้องใช้หมายเลขโทรศัพท์ของท่านนะครับ เป็นการยืนยันตัวตนเพื่อส่งรหัส OTP สำหรับการสมัครเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งในเฟสที่ 2 นี้ครับ